โอเคนะครับ ตอนนี้ เราวาร์ปมาที่อะไรนะ
ดอยสุเทพนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรทานก่อนที่จะเดินขึ้นดอยนะคะ ไปไหว้พระ ข้างบนนะคะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือเดินขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดินขึ้นใช่ไหม
เดินขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าบันไดมีกี่ขั้นว่าเราจะเดิน
เออให้
รอดไหมวันนี้
เธอ เธอต้องนับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะขึ้นถึงไหม <laughs> นะฮะ ไป let's go เอางี้แล้วกัน
เดี๋ยวกูฝากกระเป๋าตังค์ด้วย เลยเรา
พวกมึงต้องวิ่งขึ้นนะ
ใช่เดี๋ยววิ่งขึ้นไป
คุณเราจะไปอยู่ตรงนู้นถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยว อันนี้ challenge ของเราก็คือ พวกมึงสามคนต้องวิ่งแข่งกันขึ้นไป
ไม่เอาเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น
ไม่เกี่ยว นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมายืนเรียงกัน สามคนนะอ่ะ
เรียนก็เฮี้ยละ
น้ำไป
เก้าพันเก้าพันสิริมงคล
อุ้ยไม่ถึงเว้ย
อ่ะ
ไม่เอาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงนะ
นะฮะผู้เข้าแข่งขัน
พร้อมยัง เออเนี่ย
สามคนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พร้อมยังพร้อมยัง ไม่เอาอะไร
อ่ะ เดี๋ยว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 ใครใครแพ้มีบทลงโทษอะไรดี
เฮ้ยหยิบกระดกเบียร์ไปเลย ขวดหนึ่ง ไอ้เกี้ยว
และไอโอ๊ตอ่ะ
โอ้ก็กระดกเบียร์เหล้าไปเลยขวดหนึ่ง น้ำเปล่า
อ่า
แป๊บซี่เลย
มึงจะวิ่งขึ้นทำเพี้ยอะไรมึงดูกูจะไม่ขึ้นอยู่แล้วเนี่ยแค่เดินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามคนเนี้ยถ้าใครแพ้เดี๋ยวเรามีบทลงโทษ
กูไม่เกี่ยวเกี้ยวกูยืนเยี่ยวอยู่
ไม่เกี่ยวนะฮะสามคนนี้จะแข่งกัน เดี๋ยวเย็นนี้มีบทลงโทษนะฮะไม่รู้ว่าอะไร มา เดี๋ยวกูนับถอยหลังนะ เก้าสิบเก้า เก้าสิบนานไปเหรออ่ะเอาหนึ่งสองสามไป ไปไป เออไปไปไปวิ่งขึ้นไปดิ เออไม่รู้อ่ะ นะสภาพ ยังไม่ทันถึงเลยมึง <laughs> ไหนมึงบอกแข่งกันวะ <laughs> ได้โปรดอย่าถาม ไป ขึ้นไปก่อน
Like the wind. It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear, and now we are jumping from the cliff.
ปัดเข้าให้
Fly, we are moths on the moon.
ครับ เออเขาถ่ายรูปอยู่ไปบังเขาทำไมล่ะ
Go our love.
<laughs> มานี่
Crazy moths on the
ใช่ไปจุดแล้วก็ไปเวียน
You, you are my heart, you are my mood.
ใช่เขาเดินข้างใน เดิน เดินก่อน ไม่เข้า ใช่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหม้ เออ เข้าตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเราต้องวนให้ครบสามรอบ ไป let's go เออเข้าตรงนี้แหละ
Stars are falling to eyelashes.
เนี่ย ชมหน้า บุคคลที่
I got soft legs with my legs.
ทำบุญมาโดยตลอดเฮ้ย
This memories are so delicious.
ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวโดนดราม่าหรอก
As you slowly touch my knees, we are flying like the wind. It was only crazy dream.
บทสวดไง
There we
โอเคครับ ตอนนี้เราไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้น อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเธอ พระธาตุดอยสุเทพใช่ไหม เออ ขึ้นพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้ว ค่าขึ้น มันต้องขึ้นขึ้นฟรีนั่นแหละนะ แต่ว่าใครที่จะซื้อไอ้พวกอะไรนะ ดอกบัวหรือว่าอะไรที่ไปไหว้อะมันคนละสี่สิบบาทใช่ไหม
ก็แล้ว
แล้วแต่คนว่าจะซื้อหรือเปล่า แต่ไปซื้อข้างบนก็ได้นะฮะ
ใช่ แล้วแต่จิตศรัทธา
เออ ใช่ ก็ฟิตร่างกายมาดีๆอันนี้ขาสั่นมาแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่รู้
ไหนดูขาสั่นหน่อยสิ
ขาสั่นอะไรวะเนี่ย
<laughs>
นะฮะ ก็ใครจะมาเที่ยวมาเที่ยวได้เลย ช่วงนี้อากาศไม่ไม่ได้หนาวมาก ไม่ได้เย็นมาก ช่วงเดือนตุลา
แต่ก็ไม่ร้อน
อืมไม่ร้อนอากาศเย็นๆเลยนะฮะ สบายๆ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบคลิปเชียงใหม่หรอกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม บ๊ายบาย